สวัสดีครับพ่อแม่เอื้อยชายหญิงสุขุสุคนบ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะครับ
โอ้ยเขาไปพูน โอ้ยเขาไปไกลๆ
บ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะมื้อนี้พาพี่น้องมาหาของหวานครับพี่น้องผมมาพ้อของหวานบ่าวไก่ก็บ่ได้ลงคลิปมานี่ดนนะครับค่าเฮ็ดเวียกครับพี่น้องผมบ่ได้อยู่ได้เซาจักเที่ยพี่น้อง มาเอาของหวานครับพี่น้องผมยามมื้อเช้าพี่น้องโอนโตนซินอินคอนเสิร์ตอยู่พุ่นครับ <coughs> เห็นบ่ครับพี่น้อง
ห้างบักใหญ่
โอนโตนซินอินคอนเสิร์ตอยู่หั่นครับ ทุย โอนโตนอยู่บนพี่น้องผม กสิได้นี่ครับพี่น้องผมอุปกรณ์ นี่ครับ อุปกรณ์เบาไก่ เก็บบังมาใส่เพิ่นก็จะมาแกล้งเอาพี่น้องผม กะสิ ให้พี่น้องรับส้มอยู่ไกลๆแล้วครับ ให้พี่น้องเข้าใกล้บ่ได้ <laughs> อันตรายครับ <coughs> มีแต่เล็กในเลยครับพี่น้อง <laughs> ผมว่าธรรมดาบ่ได้เด้ ห้างบอกใหญ่นะครับเป็น คาว่าคาแขนพุ่นครับแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าหัวน้ำสิใหญ่ปานใด หัวน้ำเฮาแนมเพิ่งแนมแนมปากจากนี่จุดนี่ไปกะ ก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องผมแต่ว่าหั่งแบบใหญ่ครับ จังใดก็จังท่าลุ้นเบิ่งกับบ่าวไก่ตอนบ่าวไก่เอาลงมายังท่าติดตามรับชมกันครับ
บ่าวไก่ทำการนะเนี่ยพี่น้องพุ่น เฮาหั้นเข้าไปใกล้บ่ได้ครับอันตรายเกินไปพุ่น เห็นแต่ควันไป ใส่แล้วเด้ครับ ควันกลุ่มดีเลยพี่น้อง เริ่มมีเสียงแตกรังออกแล้ว
เฮ้ยหลายดินี่
อ้าว เอาออกมาได้แล้วครับพี่น้อง
เมีย เมียครับพี่น้อง ควนกับเขาดัง แม่งเพิ่นแม่เพิ่นก็บินกวนอยู่นี่เบ้าไก่กับปาดมาแล้วพี่น้องผมนี่ นี่ครับหัวหน้ามาเบิ่งหัวหน้าพี่น้องผม
เจ้าคุ
เฮ้ยวันวันยังหวานอยู่เด้อครับพี่น้อง
อันนี้หั่ง แม่ก็ยังอยู่เดี๋ยวออกไปเบิ่งกันนำกันข้างนอกครับ
ไปครับ บ้านนี่วิทย์เขตอันตรายพี่น้องผมไป เอ้า หมวกก็บ่อยากอยู่น้ำหัวพี่น้อง
ออกมาแบบยาก
แบบนี้มันได้หลอดดงหลอดป่าพี่น้อง บ่แม่นมาผิดทางบ่ ไปพุ่นมาผิดทางแล้วพี่น้อง
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วพี่น้องผม ยามมื้อเช้า โหนะ เฮ้ย
ไปเบิ่งนำกันเทิงหนทางครับพี่น้อง
ไปเบิ่งน้ำกันอยู่ข้างบนครับพี่น้องผม แล้วก็จังติดตามตอนบีบน้ำว่าสิได้น้ำน้อยน้ำหลายปานใดถ้าติดตามมึงครับ <coughs> หลายเติบอยู่ ทีมงาน พอสำลีเป็นผู้เห็น
คนสีเปล่า
หวานๆนี่ครับพี่น้องผม สดจากสดจากต้น
คืออยู่เว้ยเต็มอยู่เว้ย
อืม
โอ้เขาทาอยู่
นี่ครับสมุนไพรพี่น้องผมเนี่ย
อย่าเอาปั่นอย่าเอาปั่นใส่เลย
เกสรดอกไม้ อืม
อย่าเอาปั่นใส่
<coughs> ข้าจะกินครับ
มันหนามบ่หาม
<coughs> เกสรดอกไม้พี่น้องผมพูดอะแม่นเบิดได้ขี่งวนมัน
นี่ตัวไหนมันดี
อืม พี่ลูกเพิ่นครับด่างเพิ่น บ่าวไก่ก็ได้ใส่คุมาเฮ็ดแนวนี่พี่น้อง อืม ไปครับ จังไปถ่ายติดตามตอนบีบน้ำว่าเขาสิได้น้ำหลายปานใดถ่ายติดตามมึงครับ
พอดีเห็น แอบแอบอยู่นี่
เอา
ใหญ่ติดยน
ได้เวลา
โอ้ยกจนบ่ขึ้นฟาด
คั้นน้ำพู้นล่ะ
โอ้ย
บ่หน่อย
เอ
พี่น้องเบิ่งเนี่ยนะครับ
อ มีแต่น้ำเด้ครับนี่
หัวน้ำพี่น้องผมพูดล่ะ โอ้ยน้ำหวานปลาน้ำผึ้งเดือนสามเดือนหานะครับปีนี้เมษา
หาเหล้าหาเหล้า
นี่มื้อนี้พี่น้องผม เกสรเพิ่น ครับ สดๆครับ พูน
สดบ่สดเบิ่งแม่เออเลย
จริงเงียบๆเลยบ่
อืมแต่ดมๆ
อืม ดูกัน อ่ะเดี๋ยวบอกไก่สิบีบ
คั้น
นี่นะครับวิแนวบีบก็เอาใส่ผงแยง ใส่ผงแยงก็บีบมันปาดเป็นตอนหน่อยๆกันพี่น้องมันจังเก็บมันจังลงง่าย พูดอ่ะ
ว้าว
เอ้ยน้ำปุดๆเลยครับโอ้ยพี่น้องเห็นบ่ครับพูดอ่ะโอ้ยน้ำใสๆเลยครับมือนี้ <coughs> มือนี้เพิ่นสิเอาแบบใสพี่น้องผมบ่เอาขี้อันนี้ลงน้ำแบบใสพี่น้องผม โอ้ยใสปิงเลย อ่ะเดี๋ยวบอกไก่สิบีบให้รับส้ม
เอาเมียมันออกนำแหน่
โอ้ยของแท้ของแท้ต้องมีเม
อืม
มารับสมน้ำเบาไก่พี่น้อง
ว้าว
หาถุงมาใส่เอาใส่หลายๆเด้ออันนี้
โอ้ย คัน
นี่แหละครับสดแท้พี่น้องผม มือก็บ่ได้ล้างมันได้ดอก
สุดแท้
นั่นละมันจังย้อนออกเตะกันมันจังหลาย
ว่าว่าดาวดึงว่าดาวดึงดึงส่วนนี้ให้ข่อยนี่ดึงส่วนเสียกนี่นี่นี่ให้ข่อยนี่เออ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 
ว้าว
ส่วนพี่น้องผมเบิ่งม่วนเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่ทางไหนตีเบิ่งอยู่ทางไหนนี่ไซบ่ได้บัดนี้ นี่ล่ะ พี่น้องเบิ่งเนี้ยครับ อยากกินน้ำเบาไก่บ่พี่น้อง
โอ้ได้หลายถือไว้เหมือน
อืม
เที่ยวหยังว่ามันได้ซ่อนนั่น
อืม อืม
นี่ เรียบร้อย
ดูล่ะนี่ไล่เติบอยู่ครับพี่น้องผม
อืม